Show us. Do something.
โกโก้
เฮ้ยเฮ้ยมา
พี่กินถ่ายรูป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 
เลยมาเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย โลเลียคอลานาโย
เฮ้ครูจาดีทุกโค
คูคูจะดีทุกโค
เดเดก็มาสู้โซเพราะเราทุกคนชอบปลาโลเลียชอบปลาโลเลีย
ล่าพี่ล่าพี่ในโรงเรียน
อะไรกันวะ
ครับผม
<chuckles>
กลับมาอีกแล้วครับผมกับการล่าผีใน Phasmophobia ครั้งนี้ คือล่าผีแล้วทำไมต้องดีใจขนาดนั้นไม่เข้าใจ
เออคุณต้องดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยนั่นมันเสียงนั่นมันเสียงคนหรือว่าเสียงอุ้ย
คือดีใจได้ล่าผี เปรตค่ะเสียเปรต
พี่กิตโรงเรียนนี้มี
ฮะ
ฮะ
เป็ดด้วยอะ
เฮ้ย
<chuckles>
แหล
เป็ด
คุณไม่ดูชื่อเลยเขามีชื่อว่าจอร์
มมาก
เป็ดหัวลำโพง
จมาตินจอร์จี้เหรอ
<chuckles>
จอชจอช
จอร์จมาตินนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือหาประเภทของผีนะคะอย่างที่สองก็คือใช้ไม้กางเขนในการไล่มันและอย่างที่สามถ่ายรูป น้ำสกปรกซึ่งโรงเรียนเนี่ยหายากนะคะถ้าไม่อยู่ในห้องน้ำคือโอ้ย ถ่ายรูปน้ำสกปรกไม่ใช่ถ่ายรูปพี่
เฮ้ยน้ำสกปรกไม่ใช่หน้าสกปรก
<laughs>
<chuckles>
คนเลว
มีขี้มูกติดที่หน้าหรือเปล่าครับผม
แล้วก็อันที่4เนี่ยเราต้องใช้ smudge stick ในการไล่ผีด้วยนะคะ quest รอบนี้ค่อนข้างยากนะแต่ว่าไม่ได้เข้ามานามือเราเท่าไหร่นะคะป่าทุกคนเดี๋ยว
ครับ อ้าวทีมของโอปอต้องมีนี่นะคะเครื่องวัดอุณหภูมิคุณลืมเอาไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ไหนพี่ไม่มีแล้วอ่ะหมดเกลี้ยง
พี่
อ้าว
แป้งถืออันนี้ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ เดี๋ยวพี่ไปกับโอปอ Jubjang ไปกับพี่กิตพี่กิตเอา EMF ไปแล้วใช่ไหม
เย้
พี่กิตไปหยิบไอ้
โอเคปะ
เย้
นี่หน่อยไปหยิบไฟหน่อยแท่งไฟอ่ะ
<chuckles> แล้วพี่
Let's go
อะไรนะ
พี่กิตไปหยิบแท่งไฟ เออปะ
เออมีแท่งไฟไหมยังโอปอ
โอเค
เอามาละ
ไม่มีพี่ดูมีแต่กล้องแล้วก็ EMF
อ้าว ไป เอาแท่งไฟมาด้วย
หมดแล้วจ้าโทษทีนะ
ถามจริง
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราไฟอยู่ตรงไหนอะ
ใช่คุณต้องจำของคุณเอง
อ้าวกรรม
คุณก็ทิ้ง
รู้
EMF หรือทิ้งอะไรไว้สักอย่าง
อ้าว
อุ๊ยแล้วคุณปิดประตูใส่ผมทำไมอะ
สักเครื่อง
<chuckles>
<laughs> มาพี่กิตใครขึ้นข้างบนกับแจง
นี่ไงพี่กิตไง
ไปครับ
มาพี่กิตตามแจงมา
แล้วจุ๊บแจงตัวไหนอะ
นี่ขวา ตามมาตามมาตามมา
เสื้อขาวใช่ไหม
นี่คือโรงเรียน
ไปเร็ว
ใช่ตัวขวาคุณตามผมมา
เรามาดูห้องแรกกันก่อนดีกว่าโอปอ
ไปพี่
ปึ๊บ โอ้โฮนี่ไม่ใช่ห้องแล้วล่ะ
เราจะขึ้นไปสำรวจข้างบนนะคะปล่อยให้สาวๆเขาสำรวจข้างล่าง
ที่นี่เขาเรียกว่าหนามบาส
เปิดไฟแป๊บ
รอพี่ด้วย
โอ้โฮสนามบาสใหญ่มาก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่เดินเลี้ยวห้องไป
เออขอบคุณมากครับ
อืม
โอ้โฮข้างๆสนามบาสก็คือมีห้องเล็กๆอะ2ห้องด้วยอะ
เขาเรียกห้องล็อกเกอร์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วห้องแต่งตัว
น่าจะเป็น
เฮ้ย
ห้องเชียร์ลีดเดอร์
เฮ้ย
อะไร
อะไร
เสียงน้ำ
เจอเหรอ
เฮ้ยจริงเห
เสียง
เอาแล้ว
รอเจอเลยเหรอ
น้ำ
ข้าง
เสียง
แป๊บนึง
บน
น้ำไหล
ข้างบนข้างล่างไว้พี่กิต
มันเหมือนข้างล่างว่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยไปๆๆๆพวกเราไปดูๆๆ
นี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่
ข้างล่าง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  ฝั่งเมื่อกี้เข้ามาทางด้านขวา
ล่างล่าง ซ้ายมือซ้ายมือ Jubjang ซ้ายมือ
เออ งั้นทางนี้เลยพี่
ขอหาก่อน
ใช่เหรอพี่ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
เนี่ยซ้ายมือเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่มันมีห้องน้ำหลายห้องนะตรงนี้ก็มีนะ
สนามปิดไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูได้ห้องน้ำห้องไหนมันมีห้องดำอ่ะมันมีดำๆเอ้ยอันนี้ไม่ใช่
นี่
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีใครเปิดน้ำใช่ไหม
อันนี้ห้องเรียนครับ
ไม่มีพี่
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเลยห้องนี้ห้องเรียนครับไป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 
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
ไหนวะห้องไหนวะ
ข้างบนบอกว่าจุ๊บแจง
ไม่มีอ่ะไม่มีพี่มี
เออขึ้นไปดูดิ
เอ้ยเอ้ยเออได้ยินเสียงได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำ
ทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันทุกคนเลย
ทางนี้พี่แป้งทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ยเออมันอยู่ข้างบนของตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้มันเหมือนข้างล่างกันเนาะ
ชัวร์เลยพี่ข้างบน
ใช่งงเลยอ่ะไปดู
คือเสียงน้ำมันจะเบาๆหน่อยอะครับ
อุ้ย
เนี่ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว หูซ้ายแนได้ยินหูซ้ายแน
ไปเลย
เฮ้ย
ได้ยิน
มาถึงคือเจอเลยเหรอ
เฮ้ยเราโหดอ่ะพี่
เวอ ร์
เฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหูยชัดมากชัดมาก
ได้ยินปะ ผมบอกแล้วหูผมดีขนาดไหนอะคะผมห้องนี้
นี่เลยออกซ้ายนี่เลยครับ
โซฟี่เลยพี่
เลย เจอน้ำดำเลยครับ
น้ำดำน้ำดำถ่าย
อุณหภูมิ 9 องศา
ชัวร์เลย
รูปถ่ายรูป
ค่ะ9องศาตั้งกล้องครับ
เฮ้ยเอ้ย9 องศาเมื่อกี้มีไอ้นี่ด้วยอะ EMF ขึ้นด้วย
กี่จุดกี่จุดกี่จุด
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
กี่จุดครับ EMF
EF 2
สองจุด สองจุดครับอุ้ย
2ก็คือมันเปิดน้ำนี่แหละค่ะทุกคนปิดน้ำเลย
ใครเขาปิดไฟวะ
ว้าย
อะไร
กล้องตกอะสิ
เกิดอะไรขึ้น
นึงขอตั้งกล้องแป๊บ
ขอเปิดห้องน้ำแป๊บนึงครับ อุ้ยสองรัวๆเลยอะ
ยาวๆพี่
ยาวๆยาวๆเพราะมันเปิดน้ำ
อุณหภูมิห้องนี้นะคะคือ8องค์ ตรงนี้เลย8 องค์
มัน 6องศาครับผมยิ่งเข้ามาข้างในจะประมาณ4 องศาครับ
แจงโยนไอ้นี่ไว้แล้วก็พี่กิตเอาไฟ
อืม ตัวนี้สอง ห้องนี้ เอาหายไปแล้ว
อืม
ตรงนี้3 องศาครับ
เมื่อกี้มันเปิดน้ำไง
แต่ยังไม่ถึงกับ freezing นะ
เฮ้ยเราเจอเร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำมาอีกแล้วเหรอ
เปล่าพี่เปิด
หูนี่3อ่างเลยเด้อ
เอาล่ะเจอแล้ว แล้วก็ถ่ายน้ำสกปรกเรียบร้อยครับผม
แจงเอากล้องตั้งแล้วค่ะปิดไฟแล้วลงไปดูกดออฟ
เฮ้ย
เท่าไหร่พี่กิต
ปะ
สองสองสอง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอ fingerprint
สองพี่สอง
ไหนไหน
ไหนพี่ไหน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 
ทุกคนทุกคนเมื่อกี้ที่ถ่ายเจอ fingerprint ดูในภาพดิ
เอาคือไปถ่ายประตูถ่ายไปติดประตู
เฮ้ย
เออ เออจริงพี่เจอ
What
โอ้จริงประตู
จริง
คุณถ่ายอะ
ห้องน้ำพี่ประตูห้องน้ำหรือเปล่า
ถ่ายติดประตูห้องน้ำครับถ่ายติดประตูห้องน้ำ
เสียงอะไรไม่รู้
อ้าว
แจงว่านะห้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปซ่อนตัวห้องน้ำนี้น่าจะซ่อนได้ ห้องนี้น่าจะพอไหว
เฮ้ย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  น้ำมันเปิดอีกแล้วอะเมื่อกี้พี่เพิ่งปิดน้ำไปอะ
พี่สอง
น้ำดำปะ
สองสาไม่ใช่สองสองขีด
ไป
ไปเอา
โอเค
ปิดไฟ
กล้องกัน
เฮ้ย
ปิดไฟปิดประตูครับปิดไฟปิดประตูครับ
ปิดไฟแล้วโอเค
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ แป้งโยนกล้องไว้ตรงนี้อันนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับมาเราจะได้แบบเผื่อไว้ใช้
เฮ้ยนี่เรามันทีมล่าผีชั้นเซียนนะเนี่ยเราเป็นพวกมืออา
ได้พี่ ใช่
ยอด
ชีพ
เจอไวมาก
เอ๊ะ กล้องพี่ทิ้งไว้ตรงหน้ารถบัสกับตรงห้องบาส
โอเค
เอ้ยไม่ห้องบาสในห้องโถงแรกห้องโถงแรก
ก็เดี๋ยวเราไปเอากล้องมาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาหนังสือนะครับเกลือ ไม้กางเขนของอะไรก็ได้ที่มันพอกันผีได้
คุณปริ้น
อุณหภูมิยังไม่ติดลบนะคะมันยังไม่
เยอะมาก
เอาสมา
เย็น
smudge stick ไปจุดด้วยไหม
เอาด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เมื่อกี้เราสิ่งที่เราเจอคืออะไรนะ
งั้นใครก็ต้องเอาอี
fingerprint ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
โอเค
จุดกำยานกำยาน
ว้าว
เลี้ยวขวานะครับ
จะเอาเกลือไปโรย
เกลือใส่สาดใส่หน้าผีเลย
ฉันจะได้รู้ว่ามันออกมาจากห้องไหนห้องน้ำอะมันน่าจะเกิดในห้องน้ำสักห้องหนึ่งอะในนั้นอะ
อืม
ห้องน้ำสองห้องมันคือจุดที่แบบว่าเชื่อมกันใช่ไหม
ใช่แต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ห้องนั้นแหละพี่เพราะว่าน้ำเปิดอีกห้องหนึ่งไม่เปิดเลยสักติด ห
อืมู
แสดงว่าหูเราเนี่ยต้องคือเล่นแมปใหญ่อะหูเราต้องดีจริงๆนะ
เฮ้ยมัน
ใช่
ใช่เอ้ยมัน
เปิดน้ำอีกแล้วมันเปิดน้ำอีกแล้ว
เปิดน้ำเออเปิดน้ำอีกแก
อืม
สุดยอดว่ะ
ของจริงเลยเปิดน้ำอีกแล้ว
จุดกำยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าห้อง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 
มาผีเขียวผีเขียว
เข้าห้องเข้าห้องเร็วเร็วเร็วพี่ด่วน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 
ผีเคียวผีเคียวผีเคียว
ด่วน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 
ผีเขียวครับผม
เดียวเอ้า
โอปอมาโอปอมา
โอปอเร็วโอปอ
เอ้าโอ้เฮ้ย เอ้า
มาเร็วมาเร็วโอปอ
หนูไม่เจอใครเลย
โอปอแอบห้องก่อนแอบห้องแอบห้องโอปอแอบห้อง
อ้าย
โอ้ย หนูลงมาแล้วพี่
อุ้ยมันเกิดไหน
โอปอวิ่งโอปอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โห
คือกำลังจุดกำยานโยนเลยแม่งไปมาพอดีเลย
อุ้ยหนูกำลังจะเอาไม้กางเขนวางเหมือนกัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยังยังยัง
ยัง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 
ยังกระพริบอยู่เลย
ยังพริบอยู่ครับยังพริบอยู่
หนูลงมาชั้นล่างแล้วพี่
โอ้โหไกลเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะทำให้มันสงบจิตสงบใจกระตุกจิตกระชากใจด้วยกำยาน
<chuckles> โอ้ย ไฟกระพริบทั้งโรงเรียน
คือพลังมันรุนแรงมากตัวนี้
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันคือผีเคียวเหรอ
ผีถือเคียวนี่คือผีคอยาวใช่ไหมที่มันคอมันจะแบบ
โอเค
อ่า
ยืดยืดหน่อย
นี่ไฟกระพริบ
โอ้โหเมื่อกี้เห็นจุดเกิดเลยอะ นี่แน่วางลงไป
เออแบบ โอ้ยโอ้ยดูดิ ดำทุกอันน่ะ
หนูกลับมาแล้ว
โอ้โหโคตรโหด
สงสัยชอบกินโกโก้ปั่น
มาอีกแล้วพี่
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่มาไม่มาหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันขู่เฉย
จริงเหรอไหนไหน โอ้โห
พี่อย่าไปล้อ
เอากำยานโรยยังเอากำยานโรยยัง
กลัว
มันเรื่องโกโก้ปั่นไงไม่พอใจเลย
เห็น
โกโก้ปั่น อีโกโก้ปั่น
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
หนูเอาหนังสือมาแล้ว
มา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 
วางวางวาง ตอนนี้เราต้องการกล้องถ่ายรูปครับกล้องถ่ายรูปหยิบมายัง
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับผม
โอเคมาแล้ว สองพี่สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
สองมันเปิดน้ำมันเปิดน้ำทำปฏิกิริยาครับ
มันเปิดประตู
เอ้ยวาดรูปวาดรูปวาดรูป
พี่อย่างไวอ่ะอุ้ยสามสามสาม
เฮ้ย
พี่เข้าห้องก่อนไหม
สามมันจะปาของครับมันจะปาของใส่เราครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องก่อนเดี๋ยวขอดูให้ว่ามันเหลืออะไรบ้างเราจะได้สโคปถูกว่าเราต้องหาอะไรอีก
ได้เลยได้เลย
อันนี้เรามี Ghost Writing เนาะ เราต้องหาตอนนี้เหลือแค่ Spirit กับ Revenant ค่ะ
Talk to us
Revenant EMF level 5ค่ะสปิริตค่ะ Spirit Box
Do something เมาคีล่าสัตว์ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลมันฮัลโหลมาแล้วมันฮัลโหลมาแล้ว
ตอบเฮ้ยพื้นรอยเท้าชัดๆเลย
เฮ้ยหนูเห็นแล้ว
โอ้โหมันปิดประตู
โอ้โห
เฮ้ยมันปิดประตูเมื่อกี้เห็นเปล่า
พี่แต่เรายังไม่ได้รูปมันเลยนะ
เห็น
รูปมันน่ะ
มันยืนอยู่ตรงประตูเมื่อกี้แล้วก็ปิดประตูเว้ย
ใช่
เอาพี่ไม่
น่ากลัว
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายเลย
งั้นไป
หนูได้ยินเอ้ยมันออกมามันโผล่หัวมันโผล่หัว
เฮ้ยเฮ้ยเงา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 
เฮ้ยจริงเหรอ
เมื่อกี้เห็นเงาเมื่อกี้เห็นเงา
วางกางเขนตรงนี้เลยวางกางเขนตรงนี้เลย
ฟึบ
เฮ้ยโอ้โหเราตรวจจับผีได้อย่างรวดเร็วมากครับ
เฮ้ย เรามันทีมเทพ นี่หว่า
Spirit Box แล้วก็ เป็น Ghost Writing โอเคครับตัวนี้คือสปิริตธรรมดาไม่ได้มีความร้ายกาจอะไรมาก
เห็นสปิริตนั้นร้ายกาจมาก
เรารอถ่ายรูป มาพี่กิตมา
ไป
รอถ่ายรูป
จะไปถ่ายรูปมัน
มันเดินเร็วหรือเปล่า
ไม่เร็วหรอกไอ
หรือ
พี่แล้วเรา
ตัวเนี้ย
ประตูเปิดเอง
เดี๋ยวก่อนเราคุยกันก่อนว่าถ้ามันมาเราจะทำไง
เราจุกเดินจุกเลย
ใช่พี่
ลงล่างนะลงล่าง
ใช่พี่
Show us show us
มันเป็นไฟมันเป็นไฟ
show us I'm scared
แป้ง
I'm scared
ใช่สแกจริง
เอ้ย
I'm scared สุดๆ
มันจะมาไหม
มันมาแน่มันมาแน่
ใช่พี่มันมาแน่
มันจะเกิดที่ไหนเหร
ตรงเนี้ยแหละ เราแบบคนเกรียนผีมากเลยตอนเนี้ย
ไฟมาแล้ว
I'm scared เฮ้ย
อะไรอะไร
เงาใครตกใจทุกคนเดินดุกดิ่งดุกดิ่งเนี่ยมันมีเงาสะท้อน
ๆเงาเพื่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันกระพริบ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 
<chuckles> ยังยัง
ยัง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 
ไม่ใช่ไฟกระพริบทักทายทักทาย เอามันดับไปแก
Talk to me Give เอ้ย ได้ยินเสียงปะมัน
ได้ยิน
ได้ยิน
ให้
เออ
ได้ยินมันพูดกับเรา
Show us Do something เฮ้ยมันเข้าไปข้างในมันเข้าไปข้างในพี่กิตรอพี่กิตรอ
โกโก้
พี่กินรอพี่กินรอถ่ายรูป พี่แป้งพี่แป้งอย่าตายนะ
ไหนวะ
ต้องจุกนะ จุกออก
โอเคพี่เองพี่จุเฮ้ยเฮ้ยมา
จุกทางนี้จุกทางนี้ พี่กินถ่ายรูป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 
เลยมาเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ่ายรูป
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปไปไปวิ่งลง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 
มันจะเอาพี่มันจะเอาพี่
อ้ายพี่แป้งเร็วเร็วเร็ว ลงเร็วลงเร็ว
ลงเร็ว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 
ไอ้ผีเน่า ไอ้ผีเน่า
พี่แป้งตาย
มันตามมา มันเดินตามมาอยู่
อู้หูพี่ถ่ายแล้วนะแต่ไม่รู้ติดหรือเปล่าพี่ถ่ายรัวๆเลย
โอ้ย
ติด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 
ไอ้ผีบ้า
มันมา มันมา มันมา
ไหนพี่ป้า
ได้รูปป่ะได้รูปป่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้โอ้
เอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น ghost
ขึ้นพี่
เออพี่
เออไม่ขึ้นโกดวะ
ขึ้น เออไม่ขึ้นว่ะ
ขึ้น
เอาแล้ว
ใช่
พี่แต่ว่าเราถ่ายรูปติดแล้วว่ะ
เดินไปพี่
อ๋อมันไม่มี quest ghost
ใช่
อ๋อ
มันไม่มีขึ้นคำว่า ghost ครับผมแปลว่ามันไม่ได้
ไม่เป็นไร quest มันไม่มีพี่
ผีเกาะสมุยอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเราถ่ายเราจะได้อีก10 บาทนะ
โอ้พี่10 บาทแลกกับพันนะพี่เลือกเอา
โอ้ นะ พี่ไม่เอาได้ไหม10
<gasps>
บาทพี่ก็ไม่เอา
<chuckles>
พี่หมดไปหลายรอบเนาะ
<laughs>
เมื่อกี้เสี่ยงมากเลยนะเมื่อกี้แบบโอ้โหยืน ใกล้ๆเลยแต่มันถ่ายไม่ติดวะ
แต่เราไม่ได้ถ่ายศพพี่แป้งเนาะ
โอ้ยแต่มันแบบเมื่อกี้มันออกมาจากห้องน้ำแล้วมันอยู่ดีๆมันก็โผล่พ่วงออกมา
เบรก
ถือว่าถ่ายรูปได้แล้วกันเกมโอ้โหเห็นทั้งตัวขนาดนี้บอกไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วแหละ
เออแต่พี่กดถ่ายรัวๆเลยนะ
อ่า
เออโอเคครับตอบยัง
ไม่มันเห็นภาพไงแต่ว่ามันอาจจะไม่ขึ้น quest นะคะก็ถือว่าพวกเราทำภารกิจโรงเรียนของเราน่าอยู่เรียบร้อย
เย
สำเร็จครั้บทุกคนกลับบ้านครับพี่
ไปครับ
แล้ว
ป๋องพี่แป้งขึ้นรถเปล่า
กลับบ้านกัน
ขึ้นแล้วครับผมอยู่บนรถกับพวกคุณนี่แหละครับ วู้ฮู
วู้ฮู
้ ง่ายจังเลยอันนี้ขนาด
้
professional เนี่ย
สุดยอด
ไป
เย
เย้
สุดยอด
37 บาทครับผม
เอ
รอยยับเยิน